เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Ark Abyss Crystal กันอีกเช่นเคยครับ ผมมาไล่ๆดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้นะครับในบอสเนี่ยเราจะกระโดดไป tier ต่อไปก็คือทาบูนะครับได้แล้วทุกคนน่าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นี่เป็น 3 ตัวนี้ครับ มีชื่อว่าคาเลบซินคอลเลกชันแล้วก็ โมเนอร์นะครับกูโรติโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยดีกว่าคารอปมีไหมดูก่อนนะ คารอปอ๋อคาเลบตัวนี้ อ๋อแต่รูปในนู้นมันต่างกันนิดนึง ตัวนี้เหมือนเราจะเคยเห็นแล้วก็มีซินคอลเลกชันหนึ่งตัว โอเค ตัวนี้หน้าตาเหมือนกัน แสดงว่าไอ้ตัวนั้นคือมันผิดนะครับ อีกตัวหนึ่งแม่งชื่อยากมาก ค่อยว่ากัน เอา 2 ตัวนี้ก่อน <laughs> craft มาก่อน เราน่าจะ craft ได้ประมาณ2ตัวป่ะ sediment หมดเหรอ โอ้ sediment เราเกลี้ยงว่ะ เอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อน ยังไงก็ได้ 2 แล้วส่วนตัวนี้ MOUR อ่ะท่องไว้ก่อน ลืมเลย MOUR ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะต้องโจมตีข้ามให้ตายเหมือนกัน sediment ไม่น่าเชื่อว่าจะไม่พอเนาะ เดี๋ยวไม่เป็นไรเราฆ่าใหม่มันก็จะออกมาอยู่แล้ว อาจจะอยู่ในอีกเครื่องหนึ่งก็ได้นะ จะอยู่ในเครื่องนี้ครับสำหรับ sediment ดูก่อน sediment มีป่ะ เอ้ามีนี่หว่าอุ้ยเหลือๆป่ะ บางทีผมก็ใส่มั่วหมดแหละเพราะมันได้มาเยอะมาก โอเคน่าจะพอครับทีนี้ พอแล้วจัดมา เรียบร้อยได้อีกตัวนึงเนี่ย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าตัวไหนมัน drop ของดีเราค่อยว่ากัน เพราะมันจะมีฟอสซิลที่เราต้องการ วันนี้นะครับ การที่เราจะลุยเราใช้เป็นไททันตัวใหม่ที่เราได้มาเว้ย warp กลับไปหาไททันก่อน ตอนนี้ผมจอดเอาไว้ริมด้านนู้น มันอยู่ริมหาดเลยเพราะตัวมันใหญ่ เอามาเดี๋ยวมันแน่นเพราะตอนนี้แม่งโคตรแน่นมาก นี่เลยอีโรต้าเรา วันก่อนก็ยังไม่ได้ลองพลังเลยว่ามันมีสเกลพลังประมาณไหนเดี๋ยวนะมันขี่ยากมาก เฮ้ย ไม่ขี่ไม่ได้วันนี้ โอ้โหต้องมาขี่ขาด้านหลังด้านขวาเลยเหรอ อ่ะลองป๊าบเข้าไปโอ้โหเดี๋ยวสุดยอดแรงว่ะ แรงอยู่แรงอยู่ ทีนี้ speed เอาไงดีวะเนี่ย speed ช้ามากเลย เมื่อกี้ลืมเอาเหล็กมาผลิต costume เลยว่ะทุกคน ถ้าเรา up เองอะ ตอนนี้ไป150แล้วก็เลือดไปด้วย โอเค เลือด damage อะไรเอาแบบกลางๆก่อน เฮ้ยไวขึ้นเยอะนี่หว่า ใช้ได้อยู่ ประมาณนี้ นี่ อ๋อเวลากระทืบปุ๊บจะมีฟ้าผ่าลงมาอีกช็อตหนึ่งเว้ย ไม่ใช่ว่าเฉยๆเว้ย ตรงนี้มีตัวโกตัวอะไรหลายตัวอยู่ มีเพิ่มท่าไหมวันนี้มีอัปเดตนะครับ รู้สึกว่าชื่อมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตอนนี้กลับมาเป็น <laughs> combination อีกเหมือนเดิมแล้ว นี่ท่าหาง อ๋อเดี๋ยวนะท่าหางนี่ มันจะสะบัดซ้ายขวาได้ตามมุมกล้องที่เราหันไปดีกว่า แล้วถ้าเราหันไปด้านหลังแล้วเรากดคลิกซ้ายอ่ะก็เหมือนเดิม ตอนนี้เราไปนี่เลยดีกว่า ตรงนี้มันไม่ค่อยลุ้นไม่ค่อยตื่นเต้น เราต้องไปที่ รังไวเวิร์นตรงนั้นแหละ ตื่นเต้นแน่นอน เพราะมีแต่ตัวตึงๆจี๊ดๆ ผมก็ยังไม่เจอบอสยูไทแลนนัสเลยนะ แต่ว่าเมื่อกี้ผมดูในเครื่องแล้ว เครื่องมัน craft ได้ ไอตัวนี้เวลามานี่รู้สึกว่าจะลงลำบากกว่าตัวอื่นตัวใหญ่เหลือเกินหันหัวที่เสานี่มันติด ข้างล่างอะไรม่วงๆวะเนี่ย อันนั้นกิฟฟินไม่ใช่หรอ กิฟฟิน epic มั้งตัวนั้นเหมือนของเราที่บ้าน ไป ยังมีหลายตัวที่สมควรที่จะวิวัฒนาการนะครับยกตัวอย่างเช่นกิฟฟินน่ะเพราะว่าเราใช้เยอะใช่ไหม ถ้าเราไปร่างต่อไปเนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากแต่ที่กลัวอย่างนึงคือกลัวว่าร่างต่อไปมันจะไม่ดุดิเพราะเราต้องการตัวดุๆนะ เดี๋ยวเช็คเลือดตัวนี้ก่อนได้เท่าไหร่แล้ว เลือด 2,000 ล้านก็เยอะแล้วนะ ถ้า 2,000 ล้านนี่เต็มๆอย่างนี้ก็ไม่ได้มีใครโค่นง่ายเพราะวันก่อนที่ตายไปคือเลือดมันไม่เต็มนะทาบูตัวนั้นน่ะลืมดู นี่แน่นี่แน่โอ้โหชอบคือชอบเวลาที่ฟ้ามันผ่าเวลาเรากระทืบเว้ย ตรงด้านหน้านู้นอะไรเนี่ยกิก้าปะเนี่ยเดี๋ยวลองสะบัดหางดิว่าไอ้ลำแสงนี่มันไปโดนไหม อุ้ยไปโดนหัวมังกรล่วงต้องแบบนี้ เฮ้ยด้านหลังด้านหลัง แต่ปกติมันจะมีกระทืบขาหลังนะ เฮ้ยมันมาตุ๋ยกูลอยได้เหรอเฮ้ยเกินไป หางนี่ area เป็นไงบ้างหาง ไม่โดน มันไม่โดนพวก Reaper โอ้ area ห่างเลยแหละปั๊บนี่ต้องเจอตีนท่านี้ ต้องใช้ท่าเจอตีนอย่างเดียวแต่ถ้าเราใส่ costume เนี่ยเหมือนกับว่าเราจะไปโกงให้มันหน่อยทุกคนเอ้ยงูขวางงูขวาง นี่แหละตรงนี้แหละเดี๋ยวตีกับบอสเลยไม่ต้องเสียเวลาอยู่ เลือดไปครับเลือดสัก 3,000 ล้านที่เหลือ damage ผมกลัวว่ามันจะไม่รีเลือดก็เลยเอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมันเลือดเยอะเกินบางครั้งมันจะไม่รีเลือด พร้อมครับตอนนี้เอาบอสออกมาเลยทีละตัวนะไม่งั้นเดี๋ยวสู้ไม่ได้ครับ ตัวไหนก่อนดีวะเนี่ยเอาตัวแรกก่อนแล้วกันคาเล็บ ไปเดี๋ยวคาเล็บได้คารูแน่เลยน้องๆคอยดู หลบถอยมาก่อนด้านนี้ครับ เดี๋ยวมันจะมีการเป็นอมตะหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่รู้สึกว่า ถ้ามันไม่ได้โดนน้ำอมตะมันจะไม่ค่อยขึ้นนะที่อมตะมันขึ้นส่วนใหญ่จะเป็นเพราะมันโดนน้ำเว้ย ฝั่งนี้มังกรเดี๋ยวลองดิตรงนี้โดนปะลองยิงดู กระจายเยอะอยู่โดนโอเคผ่าน ทางนั้นมันออกมานี่สบายแน่นอน เราสามารถโจมตีมันจากระยะไกลได้มันลงแล้วครับตอนนี้ โอเคโอ้โหเลือด 3,000 ล้านเลยเหรอ เลือดมันเยอะอยู่เดี๋ยวอุ้ย เหมือนมันจะระเบิดพลังอะไรสักอย่างหนึ่งมา เอาละเลือดมันไม่เสียนะเมื่อกี้ไม่โดน ลองอีกทีหนึ่ง ผิดทางแล้วลูกพี่ทางนู้นทางนู้น ไป มันสูงไปดิงั้นเอาตีเลยปั๊บเฮ้ยไม่เข้า อุ้ยอุ้ยไม่เข้า โอ้โหแล้วเลือดเราเมื่อกี้ที่เราอัพไป 3,000 ล้านเท่ามันยังไม่รีด้วย อุ้ยแต่ดูเหมือนว่ามันจะ ไม่สามารถต่อยเราได้ โอ้โหอะไรเนี่ยเสียเวลานะ แต่เราก็ไม่เคยตีใครที่เลือด 3,000 ล้านผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเอาไอ้ก๊อตมาเป็นไงโอ๊ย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  เฮ้ยค่าเราหลบขึ้นด้วยเหรอ ค่าเราหลบขึ้นอยู่เหมือนกันว่ะ Damage เราน่าจะประมาณหลักร้อยล้านครับต่อหนึ่งครั้งที่เรากระทืบเข้าไป มา เฮ้ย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  แรงเอาเรื่องแล้วทำค่าหลบด้วยทุกคน ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เอา warp กลับก่อนแล้วกัน มันก็ตึงเอาเรื่อง เดี๋ยวกูมาใหม่นะเพื่อน ยิงพลังโดนยากมากหวังผลยาก โอเคเราต้องเอาแก๊งทาบูเราไปถล่มมัน โอ้โหตอนนี้นี่เรียกได้ว่ามาบ้านนี่ คือมีปัญหาเลยแหละตัวเนี้ย จะเอาตัวอะไรไปได้บ้าง ไอ้ตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะแต่เลือดต่ำกว่าพันล้านกูกลัวมันตายว่ะต้องเจอก๊อตเว้ย ก๊อตไปแล้วกันไม่ค่อยวางใจตัวนั้นเท่าไหร่เพราะมันไม่มี skill ที่จะเผานะครับถ้าจะเป็นพวก skill เผาเนี่ยน่าจะเอาอยู่แน่นอน เดี๋ยว save stamina ไว้ก่อน เอาละครับกลับมาอีกครั้งครับเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยครับตาย เดี๋ยวนะตายแบบงงๆมันขึ้นว่าโดนสังหารไปแล้ว เมื่อกี้กูไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะ เฮ้ยแล้วของกูอะ ของกูอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน เฮ้ยผมว่ามันไม่แฟร์ว่ะ มันต้องเอาไอ้คาเล็บมาใหม่เนี่ยไม่แฟร์ไม่แฟร์เอาละครับคุณผู้ชมครับผมเอามันมาใหม่นะเพราะว่าเมื่อกี้ผมว่ามันอยู่ดีมันก็หายไปว่ะเพราะเลือดมันไม่ได้ลงมันตายได้ไงมันจะตายตก map เพราะงั้นเราไม่เอาครับมาเจอกันแบบแฟร์ๆเลยว่าเอ้ย ตายอีกแล้วครับ ตายเปล่าเฮ้ยไม่ได้ตายนี่หว่าเดี๋ยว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 อุ้ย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  วู้ ไม่รู้โดนอะไรครับลาวากูเหรอโอ้โห โอ้โห แรงมากครับแรงมาก 3,000 ล้านเหลือ300 ล้านโอ้โหคาเล็บจะเป็นคารูรอบนี้อ่ะสายฟ้า ลอยมันโดนสายฟ้าครับ ไหวเปล่าลูกพี่ไหวเปล่า ยังไหวครับเจอพลังไฟเด้เจอพลังไฟเด้ สลายหายถุงยังอยู่ แม่เมื่อกี้ไม่ได้เลยถุงหาย อ๋อมี core มี sediment นี่ครับก็จะมี Abyss Spa core ตัวนี้น่าจะไปเอาทำไข่มัน แล้วก็มี dimension ที่อาจจะไปใช้ craft ของ tier สูงๆนะครับเรียบร้อยครับตัวแรกตัวต่อไปกันเลยครับ ไอตัวอีโรต้ารู้พลังแล้วก็คือไม่เท่าไหร่นะ ตัวที่2เป็นซินคอลเลกชันครับ แพ็คคู่เลยขี้เกียจรอ รอไม่เสียเวลา ไม่มีฟอสซิล drop หรือว่าอีกทีนึงว่าไอ้2ตัวนี้จะมี drop หรือเปล่า วางนี้กินแม่งหมดกินแม่งหมดไปก๊อตลุย เรามันตัวตึง ไม่มีใครหยุดเราอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ย Phoenix Boss Phoenix Boss เป็นไงครับเจอไฟกูสลายครับ ปกติกันไฟอยู่นะ เพราะมันก่อนเราเคยเอากิฟฟินมารู้สึกตีไม่เข้า ต้องตีท่าธรรมดา ดูเหมือนว่ายูเทนนัทบอสจะไม่เกิดเดี๋ยวเราอาจจะต้องไป craft ในเครื่องเอาครับตอนนี้ มายังเอ่ย ถ้ามึงไม่มากูจะกลับบ้านก่อนไป craft ของมาแล้วครับหนึ่งตัว The Groot <laughs> I am Groot มาโอ้โหตัวนี้เท่อยู่ เป๊ะเลย I am Groot เป๊ะๆเลย 3,000 ล้านครับเลือด ส่วนใหญ่จะออกมาเลเวล1ครับ ให้มันเดินลุยลาวาหน่อยแล้วกันน้องๆตายนี่หว่าโอ้โหทีเดียวตาย เฮ้ยแล้วสังเกตเห็นด้านล่างว่าเหมือนมีตัว อุ้ยตัวจิ๋วตัวจิ๋ว แหม่นางสารจริงฮะ ตัวมันเล็กเกินว่ะเอาไปดิเจอพลังสายฟ้าหน่อย ลุยสายฟ้ามาก่อนได้เปล่า แรงแม่มองไม่เห็นเลยมองมันไม่เห็นเลยฆ่าแม่งเอ้ยไฟ เอาอยู่เปล่าหุ้ยมันรอดไฟกูได้ว่ะ เดินช้ามากครับอีกทีนึงเอ้าเรียบร้อย ถ้าไฟโดนกลางหัวนี่คือแตกโอ้โหตัวนี้แสดงว่า ฆ่าได้หมดนะเทดิเมนต์ไม่มี ของน่าจะเหมือนในตัวคาเล็บเลยเป๊ะๆครับ3อย่าง เฮ้ยมาจัดศึกทะเลทรายง่ายเว้ยเฮ้ยกูมองเห็นชัดเจนเลยไม่มีป่ามีหญ้าอะไรบังไม่มีน้ำด้วย โอ้ไม่มีฟอสซิล drop เลยเหรอ มันเกิดจากอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรถ้ามันไม่ drop เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อน บางทีมันอาจจะ drop จากยูไทแรนัสบอสก็เป็นได้นะ เดี๋ยวเราไป craft ยูไทแรนัสบอสมา เฮ้ยตรงนี้แน่นมาก เมื่อกี้เหมือนจะโดนตุ๋ยได้นิดนึง ตอนแรกที่ขยับไม่ได้เพราะมันลอยอยู่นี่หว่า เดี๋ยวเราต้องเอาเหล็กออกจากเครื่องก่อน เหล็กน่าจะอยู่ในนี้เยอะแหละ โอเคหลายพันอยู่ ครับ cross zoom ครับไม่งั้นไม่ได้เสียเวลา200น่าจะพอมั้ง ถ้ามันใช้ cross zoom ได้คือดีมันจะได้เลี้ยวง่ายๆ speed ก็ได้เยอะด้วย ขึ้นขี่ก่อน แล้วก็ติดตั้ง ได้เปล่าไม่รู้ โอ้ยใช้ cross zoom ไม่ได้ด้วย เฮ้ยได้นี่หว่าเดี๋ยวนะตัวนี้ไม่ใช่ turning เหรอ ก็เป็น turning นี่หว่า เฮ้ยกูว่าเหมือนจะไม่ได้เพราะ speed มันก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะ งั้นอีโรต้าให้อยู่ข้างล่างครับไม่ต้องให้กลับบ้าน ว่าถ้ามันขึ้นมาข้างบนนี่เป็นปัญหาแน่ เนี่ยอยู่ข้างบนตรงเนี้ยน่าจะพอได้อยู่แล้วก็เราก็เดินขึ้นทางหางนี้แล้วก็โดดขึ้นไป เข้ามาที่บ้านตรงนี้ โอเค อย่างเงี้ยคือดีสุด ทีนี้ยูแทนัสบอสอยู่ในเครื่องนี้ จัดมาได้1ตัวเพราะว่า ขาดหนังเอบิทถ้าเราฆ่ามันตัวหนึ่งเราจะกลับมา craft มันได้เรื่อยๆ โอเค เปลี่ยนพื้นที่ในการลุยแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวลองวิ่งดูอีกรอบนึงนะพอกลับไป เดี๋ยวมันจะมาเกิด จะได้ไม่เปลืองด้วย โอเคแล้วก็กลับไปร้าน location เลย เดี๋ยวเราก็จะใช้มันไว้ก่อนเลยดีกว่า แล้วเราก็ไปวิ่งหาเผื่อได้2ตัว สูตรนี้เลย โอเคเรียบร้อย ทำการ consume ไปแล้วครับตอนนี้ที่เหลือแค่รออันนี้ wyvern หุ้ยระดับโอนี่หายากเนี่ย เลือด1.6 ล้าน ตัวนี้ถือเป็นระดับโอที่เลือดเยอะว่ะ ปกติต้องเป็นทาบูถึงจะเลือดหลายล้านนี่โอเลือดไปล้านกว่าแล้วใช้ได้ มาตรงนี้เคลียร์กัน ตรงนี้ระเบิดพลังหน่อยสายฟ้า สายฟ้าไปสายฟ้าโดนยากปล่อยลาวาดีกว่ามั้งโอ้โหลาวาแรงมาก เพิ่งจะรู้ part เนี่ยว่าลาวามันแรงขนาดนี้ คือที่ผ่านมานึกว่ามันแค่แบบพลังสิวๆอุ้ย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 ใครขวางหนาใครขวางหนาเกะกะยิ่งว่าเฮ้ย ลอยหมดลอยหมดก๊อตไปลุย ฆ่าแม่งเลยฆ่าแม่งเลยเนี่ยเก๋าเหรอเก๋าเหรอโดนดิ แต่ดูเหมือนว่าจะมีพลังค่าหลบขึ้นมาเหมือนกันเว้ย มายังไม่รู้ครับอยู่ไทยนัทบอส มาแล้วครับตอนนี้ เลือด 3,000 ล้านเหมือนกันครับคิดว่า ไม่น่าคณามือครับในส่วนของก๊อตเราไปได้ครับผมโปรยลาวาก่อน เฮ้ยตายเลย เฮียอะไรวะเนี่ย โอ้ทีเดียวตายว่ะ ยิ่งกว่าไอตัวนั้นอีกฟอสซิลไม่ drop ครับ มีคอมีอะไรมาซึ่งเราจะสามารถไป craft ตัวมันมาได้ครับทีนี้ มันตายง่ายเกินเฮ้ย ตายแบบยังไม่ทันแผลงฤทธิ์เลยเอาอีกตัวหนึ่งได้ปะเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมเอามาอีกตัวนึงครับ มันตายง่ายเกินกระจอกเกินไปครับทุกคน ผมอยากจะรู้พลังมันหน่อย ทำอะไรได้บ้างแค่นี้เองเหรอเจอพลังลาวา เมื่อกี้ลูกแรกน่าจะโดนเต็มระบบนี่เรียบร้อย โอ้ยก็เอาเรื่องอยู่ คือถ้าขืนปล่อยมันอยู่นานนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับตัวนี้ เรียบร้อยครับโดนไอ้ก๊อตกูเก็บหมดเกลี้ยง เกลี้ยงแผง กลับกันเลย ทีนี้เราก็จะพัฒนานะครับในส่วนของอุปกรณ์ของเราเนี่ยที่ใช้ในการจับนะครับพวกตัวต่างๆได้ระดับต่อไปแล้วแหละเป็น Doomsday ใช่ไหม เอาเราลงมาก่อนติดครับ ต้องดูก่อนว่า crossbow ระดับต่อไปมันชื่อว่าอะไร Overlord Soul Abyss โอเค อ๋อ Doomsday นี่มัน step เดิมไม่ใช่หรอ step ใหม่คืออันนี้ เฮ้ยผิดอันนี้ ใส่ Doomsday เข้าไป แล้วก็อันนี้ เฮ้ย คือไอโซของบอสมา craft ลูกดอกอันนี้ได้2อันเพราะเราฆ่าไป2ตัว น่าใช้กับปืนอันใหม่ก็คือตัวนี้ เมื่อกี้ผมใส่ปืนเข้าไปแล้ว ปืนของผมมัน step ไหนอะ Abyss ใช้6อ๋อ Doomsday ต้องมาตรงนี้ก่อน โอเค แป๊บหนึ่งนะ จัดเข้าไป จัดเข้าไป เรียบร้อย สรุปคือของเราไม่ใช่ Doomsday มันต้องมาอัพก่อน เนี่ยตัวเนี้ยใช่ปั๊บ จัดมาแล้วเดี๋ยวลองลูกดอกว่า มันใช่ของกันและกันหรือเปล่าถ้าไม่ใช่เราก็ต้องไปอีก tier หนึ่งใช้ไม่ได้ครับโอเค งั้นแสดงว่าต้องเอา Doomsday ใส่พัฒนามาเป็นในนี้ เอาแล้วกูก็ว่าไม่มีโซของมันเลยดิ สวยแล้วเดี๋ยวนะ เราเอาไอ้ของมาใส่นี้ได้พวก เนื้อหนัง Abyss นะครับผมมันก็จะช่วยค่อนข้างพอสมควร อันนี้ก็ Abyss โอเค Abyss ทั้งคู่จัดไปใส่เต็มไปเลย นี่ไงเราก็จะได้มันมาตีต่อเว้ย4 5เอามา5ตัวครับตอนนี้ โอเคเรียบร้อย ผมว่าจริงๆแล้ว ไอ้ก๊อตนี่5-1ได้นะแต่ว่าอย่าให้โดนโจมตีถ้าโดนโจมตีถ้ามันตีพร้อมกันคือเราตาย เพราะนั้นเราจะ delay การ ปล่อยตัวบอสออกมานิดนึงโอ้โหติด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 โอ้โหตรงนู้นเริ่มแน่นว่ะ อยากจะย้ายพื้นที่ซะเหลือเกิน เราจะกลับไปที่เดิมครับ ยังไม่จบยังไม่จบภารกิจวันนี้ ยังต้องเคลียร์กันอีกเยอะ หรือไม่เราก็ consume แบบ ทิ้งช่วง อย่างนี้ตัวหนึ่ง แล้วเราก็กระเถิบมาอย่างนี้นะครับอีกตัวนึง โอเคอย่างนี้แหละมันจะได้ไม่ซ้อนพลังกัน ให้มันออกมาทั่วไปเลยเว้ย เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์แล้วก็เอาเนื้อหนังที่มัน drop ให้เราอะ เอามาใช้ต่อเว้ย ฝั่งนี้ชุดหนึ่งเดี๋ยวไล่เก็บยาวๆเลย ไม่มีปัญหา โอเค ตรงนี้เอาใกล้ๆกันเลย2ตัว ไม่เป็นไรได้โย จัดไปเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะมาดิมาดิมา มันเก๋า อยู่แทนนัดบอสมาแล้ว1ตัวครับ เดี๋ยวเจอท่าสุดยอดไปเลยทีเดียวไม่ต้องเสียเวลาอยู่ จัดไปเรียบร้อยตาย ไม่น่าเสียดายที่ไม่ drop ฟอสซิลมาให้เลยครับทุกคน ก็มาดิครับ2ตัวเหรอจะเข้าใส่เหรอโดน พลังครับนี่แหละพลังแห่งเทพเจ้าของแท้แน่นอน พลังไฟนี่โปรยแล้วรอ cooldown จัดหวดด้วยพลัง5นี้พลังไฟที่เป็นลาวาจะ cooldown นานพอสมควรกว่าจะปล่อยได้ แต่มันเหมาะใช้ในกรณีที่เราแบบกลัวจะโดนลุมนะโอเคตรงนี้มาเพิ่มเติมครับ อยากจะลองไฟคลิกขวาว่ามันจะตายไหมอุ้ยตายเหมือนกัน ตายเหมือนกันครับตายเหมือนกันมา จัดไปเรียบร้อยเละหมด ไม่มีใครหยุดเราอยู่จริงๆครับในวันนี้ กลับกันเลย เดี๋ยวลองดูลูกดอกมันผมว่าน่าจะทีแลบทุกตัวแน่นอน โอเคมาละ ยังไงก็ครั้งเดียวหลับอยู่แล้วเพราะว่าใช้หัวกะโหลกบอสระดับสุดยอด ลองดูดิจะหลับไม่หลับยังไง อ๋อเดี๋ยวผิดเครื่องต้องเป็นเครื่องนี้ <laughs> ลืมโทษที แล้วก็หัวกะโหลกมันมี5อัน แล้วก็แปลงตัวนี้ก่อนโอเค ชื่ออะไรชื่อศูนย์เหรอ คอสโบมันชื่อศูนย์นี่ โอเคนี่คือระดับสุดท้ายแล้วไม่น่าเชื่อ เอามา แต่ดีอย่างใช้หัวกะโหลกคราฟเลยง่ายดี4อันครับทีนี้ ห้ามพลาดห้ามยิงมั่ว โอเค นี่ได้6ลูก6ดอก ทีนี้มาจับกันเลยจับอะไรดี ดูเอาอยู่แทนนัท ต้องใส่ตัวไอ้นี่ของมัน Doomsday Core อันนี้ป่ะ อาราโทเค็น นี่ Energy Ore เดี๋ยวนะ คอพิมพ์เอาดีกว่ากูหาไม่เจอ Doomsday นี่คอเพียบ คอน่าจะต้องใส่ในนี้หมดอะดูทรงแล้วอะ ใส่หมดเลย น่าจะเป็นตัวนี้นะครับอ่ะจัดมา ได้หลายอันเลยเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะดูว่าไอตัวคาเล็บที่จับได้ไข่มันอยู่ไหน ไข่มันต้องใส่สปา อ๋อเดี๋ยวไอลูกกลมๆนี้ มันพิมพ์ชื่อไม่ได้เพราะมันมีชื่อเฉพาะเจาะจงของมัน นี่ไงสปาโอเค จัดไป แสดงว่าอีกตัวหนึ่งก็น่าจะได้ด้วย ไอตัวกรูดตัวอะไรพวกนั้นอะมีไข่ปะ อันนี้ก็คาเล็บสปาอันนี้เราได้แล้วนี่หว่า อีโรต้า นี่ซินคอลเลกชันตัวนี้ไอ้กรูด ส่วนไอ้ตัวหลังรู้สึกจะไม่มี เพราะเมื่อกี้เราพิมพ์ชื่อมันแล้วเราหาไข่มันไม่เจอมันอาจจะใช้ชื่อแปลกๆก็เป็นได้นะครับน้องๆ เอาละ จับตรงไหนดีวะ ตรงนี้ก็ได้มั้งเนี่ย ไม่ต้องไปวาร์ปไกลอยู่เดี๋ยวตรงนี้แล้วก็เล่นตรงนี้เลยเพราะตรงนู้นบางที มีตัวโหดมา เอาคาเล็บกับเอาไอ้กรูด เรียกเบิ้ลคู่เลยได้ป่าวะน่าจะไม่โหดเท่าไหร่เบิ้ลเลยไม่ต้องเสียเวลาหิวแล้วกินก่อน ค่าน้ำมันลงไปไม่เยอะเท่าไหร่เอาละครับดูเหมือนว่าตอนนี้มาแล้วครับแพ็คคู่เฮ้ยไกลขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห เอ้า ไอเฮียกูดฆ่าคาเล็บกูทุกคน เฮียเดี๋ยวนะไอ้กูด โอ้ยกูดไปโดนฆ่าตลบคาเล็บโธ่เอ้ยกูดเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยเอาใหม่ นี่ครับนี่คือ คอสโบระดับสุดยอดนะครับตีแน่ ทีเดียวล่วงทุกคน เดี๋ยวนะตัวเทมเป็นทาบู ต้องไปเอาคาเล็บมาใหม่ อะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอามาใหม่เดี๋ยวตอนนี้ต้องกลับมาคราฟนะครับอุปกรณ์จับทาบูก่อนเลย โอเคเดี๋ยวได้อันหนึ่งต้องการ2อ่ะต้องใส่original ตัวนี้เหรอ Heart of Beast อ้าวเดี๋ยวหมดหรือเปล่าวะ อุ้ยหมดว่ะได้อันเดียวว่ะทุกคนโอ้โหเสียดาย สงสัยได้จับไอ้กู๊ดก่อน ไม่เป็นไรมั้งเอากู๊ดก่อนก็ได้ ก่อนไม่ต้องเอาไปแล้วแหละ ไปดูกันว่า ไอ้กู๊ดมันโหดไหมแต่ไอ้กู๊ดล่อคาเล็บทีเดียวตายแต่ไอ้คาเล็บมีการทำค่าระลบที่ค่อนข้างสูงมาก เอาละ กำลังหลับอยู่เลย ค่าหลบประมาณหลายสิบล้านนะเมื่อกี้นะ โอเคทีนี้ค่าหิวลงไปพอสมควรแล้วนิดหน่อย จัดไป ได้เปล่าไม่รู้เรียบร้อยครับ ตัวนี้ได้ใช้วุ้มตัวได้เปล่าไม่รู้เนี่ยไอ้กู๊ดเนี่ย ได้ยิงด้วยแต่น่าจะยิงติดหลังตัวมันเอง ดูท่าไม่ตายก่อน กีท่ามันเท่มาก กด C เป็นการทุ่มตัวนะครับทุ่มหมัดลงมาทุ่มซ้ำ ทุ่มซ้ำโอ้สุดยอด หลายทีอยู่ใส่ชื่อแป๊บหนึ่งจะได้ดูที่ชื่อเดิมของมันคือ Sing Collection ชื่อใหม่ของมันก็คือเดี๋ยวนะไม่ใส่ชื่อไม่ได้วะ option แม่งหายวะ option มึงอยู่ที่ไหนฮะ ที่ขามันไม่มี option เดี๋ยวลองขานี้อันนี้มีโอ้โหยากเย็นจริง กรูด จัดไป คลิกซ้ายหน่อย คลิกซ้ายง้างหมัดวัมแล้วก็ทิ่มลงมา ทีเดียวมั้ง โอเคทีเดียวท่านี้ กดคลิกขวา คลิกขวาง้างมือ สะบัดหินอ๋อนี่ท่านี้แหละที่คาเล็บมันแตกเมื่อกี้โอ้โหท่านี้นั่นโคตรแรง กด X อีกท่าอู้ท่าเยอะว่ะ อุ้ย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 โอ้ กด X มันยิงเลเซอร์ได้ทุกคน control ไม่มี Q อีกท่าฮะโอ้โหท่าเยอะมาก Q เป็นเลเซอร์เหมือนกันครับแต่ปล่อยคนละทิศทาง อันนี้ยิงลงพื้น กรณีแบบมีตัวอะไรมาวุ่นวาย เหมือนไอ้เต่านั่นฆ่าหลบปั่นว่ะปั่นด้วยกูเหรอกด R อีกท่าว่ะกูยังไม่หมดว่ะ ปล่อยอะไรเนี่ยโอ้โห ปล่อยเป็น missile ออกจากหน้าอกหน้าอกที่เป็นกะโหลกอะ เฟี้ยวอยู่แต่มันไม่โดน แต่มันเป็นตัวที่ต้องบอกเลยว่าเดินช้ามากนะครับ โคตรช้าต้องใส่ costume อย่างเดียว เหล็กหมดแล้วตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนมี costume เหลือป่ะ ไม่มีแล้วว่ะต่อ speed พื้นฐานเพิ่มไปก่อนแล้วก็เลือดมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ว่ะอ่ะเพิ่มไปแล้วครับอุ้ยรีเลือดไวมาก ไอ้เต่ามึงตามกูทำไม นี่ทิมแม่งเลยกวดตีนเฮ้ยไปโดนดีโลเอพิษพอดีเกือบแตกแล้วกู โชคดีมันไม่ได้ตีกูน้องๆมันตีกูกูแตกไปแล้ว ทีนี้ damage เลย จัดไป damage 46,000เดี๋ยวไปยิงไอ้คาเล็บให้หลับไว้ก่อน ผ่านนี้เอาเท่านี้ก่อนละกัน มีเป้าเอวิทเนี่ยกูกลัวจริง regen ไม่เท่าไหร่ ป่านนี้ลงมาแล้วแหละ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่มาแล้วครับ เลือด5,200,000ค่าสลบเกือบ500 ล้านยิงเข้าไหล ทีเดียวครับหลับ โอ้ยโอ้ย นี่มันสลบแบบหน้าทิ่มแบบนี้เลยเหรอ นี่ถ้าเราไปอยู่ใกล้มันระหว่างสลบเราตายไปเนี่ยเหมือนเป็นการหล่นทับป่ะ อ่ะก็เดี๋ยวสำหรับตัวนี้อาจจะต้องเตรียมของทั้งนิดนึงนะครับก็ว่ากันต่อ part หน้าก็แล้วกันนะครับอย่าลืมชื่นชอบก็ร่วมให้กำลังใจกันได้นะครับเรียกได้ว่าตัวนี้มันดูเหมือนอสูรกายก็อดซิลล่าอะไรจริงไซส์บิ๊กเบิ้มมากนะอย่าลืมกดไลค์กำลังใจครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม